ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวกระชังนะครับเป็นกระชังน้ำนะครับผมจะเอาลงสระนะครับ ลงสระ เอาลงสระน้ำเพื่อที่ เพื่อจะอนุบาลปลานะครับเพื่ออนุบาลปลาหรือว่า ที่จริงความคิดผมไม่ได้เอามาอนุบาลปลานะครับผมจะเอามา เวลาตกปลาได้เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้แหนะครับใช้แหหว่านแหอะไรทำไม่เป็นหว่านแหไม่เป็นนะครับก็ยังหัดอยู่ นะครับแล้วทีนี้ผมก็เลย ว่าจะเอากระชังนะครับ ลงลอยนะครับ ลอยเสร็จแล้วก็เอาตกปลาแล้วก็เก็บไว้เผื่อเวลาเอามากินก็เอามากินได้ตกปลาได้นานๆนะครับเวลาลูกมาก็ ลูกผมก็จะมาตกปลานะครับ อันนี้เป็นกระชังนะครับ เป็นกระชังเป็นโครงไม้ไผ่นะครับขนาด กระชังขนาด 2.2 เมตรนะครับ 2 คูณ 2 เมตรนะครับ เป็นโครงไม้ไผ่นะครับ ยึดผมใช้เป็นเกลียวปล่อยนะครับขนาด2นิ้วยึดนะครับเจาะยึดนะครับ แล้วก็นะครับขนาดเจาะยึดแล้วก็ทุ่นลอยนะครับทุ่นลอยจะเป็นขวดน้ำนะครับขวดน้ำ 1.5 ลิตรนะครับ ทุ่นลอยจะเป็นขวดน้ำ 1.5 ลิตรนะฮะ ฝั่งละ6ขวดนะครับ มันได้ประมาณ6ขวดนะ มันได้ประมาณ6ขวดที่จริงผมก็ ลอง ลงลอยไปแล้วแหละครั้งหนึ่งมันลอยได้อยู่นะครับแล้วก็ อะไรล่ะ ความดันน้ำมันค่อนข้างพอลงไปลอยน้ำแล้วมันกดลงมันค่อนข้างแน่นนะครับค่อนข้างยากค่อนข้างกดลงยากเลยล่ะเลยทีเดียวครับมันมีตั้ง6ขวดเนาะ6 4 24ประมาณ24ขวดนะครับรอบด้านนะครับ4ด้านนะครับ เดี๋ยว โครงสร้างเนี่ยผมเป็นไม้ไผ่นะครับขนาดเล็กเดี๋ยวลองเอาลงดูนะครับลองดู ส่วนมุมด้านล่างนะครับมุมด้านล่างนี่ผมก็ใช้อิฐบล็อกนะครับอิฐบล็อก เอามัดไว้ถ่วงไว้ให้เพื่อให้มันอยู่ข้างของมันเองมุมของมันเองนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มัน เบี้ยวไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ส่วนด้านบนนี้ก็มัดเป็นราวนะครับเป็นราวไม้ไผ่มัด นะครับปกติธรรมดานะครับ ถ้าตึงอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะขาดเหมือนผมทำ อะไรล่ะ เลี้ยง กบไม่ใช่เลี้ยงปลา พวกปลาช่อนปลาหมอครับที่ผมทำก็จะ มันก็จะไอ ขาดนะครับมัดเป็นช่วงเป็นช่วงมัดไม่ถี่มากนะครับอันนี้มัดถ้ามัดถี่เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ นะฮะ นะครับ ตัวยึดเกาะของผมจะเป็นเกลียวปล่อยทั้งหมดนะครับนี่ฮะจะเป็นเกลียวปล่อยทั้งหมดเลย ครับเป็นน็อตเกลียวปล่อยทั้งหมดยึด สี่มุมอยู่ประมาณนี้นะครับ โครงด้านล่างนะครับโครงด้านล่างจะเป็นไม้ไผ่ คู่กัน2ชิ้นนะครับเหมือนแพใหญ่เลยเหมือนแพใหญ่เลยครับก็เอาขวดไว้ด้านล่างนะครับเพื่อให้เขา ดันขึ้นมามัดเพื่อไม่ให้เขาหลุดนะครับ ดันขึ้นมา ลองดูครับมันจะอยู่ได้สักผมก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้กี่วันหรือว่ายังไง นะครับ เดี๋ยวลองดู ปึ๊บยกลงข้างล่าง นะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเคนะครับ ลอยได้ครับลอยได้ลอยได้ ส่วนเรื่องการใช้งานนั้นต้องดูอีกทีนะครับ ถามว่าลอยได้ไหมลอยได้ครับลอยได้ นี่ครับประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ส่วนโครงด้านล่างผม ไม่ได้มัดติดนะครับ เนื่องจาก มัดไปแล้วกลัวไนล่อนมันขาดนะครับเป็นรูโหว่นะครับถ้าเราอนุบาลปลานี่มันจะทำให้ ปลาหลุดออกมาได้นะครับ ผมก็ปล่อยลอยเลยครับสระนี้ลึก3 เมตรครับ เห็นนะ ดัน ไปก่อน อุ้ย ประมาณนี้ สระนี้จะลึกประมาณ3 เมตรครับนะฮะ ลอยได้ครับลอยได้ ส่วนสูงจากโครงด้านบนกับด้านล่างเนี่ยก็สูงประมาณ60 เซนนะครับครึ่งหนึ่งเพราะว่า กระชังเนี้ยกระชังนี้สูง เมตร 20นะครับ นะฮะ มีอิฐถ่วงด้านล่างก็โอเคครับโอเคเชือกดึงมัดไว้ เดี๋ยวจะเอาไป มัดกับเถียงนาน้อยข้างบนนะครับเป็นไอ้นั่นปั๊มนะครับ โอ้ ดึงยากเหมือนกัน <laughs> นี่ครับประมาณนี้นะครับ ผมก็เอาไว้มันเจอข้างล่างมันจะมีอิฐบล็อกมันจะถ่วงอยู่นะฮะ ใช้ได้เหมือนกันครับใช้ได้เหมือนกันแรงกด ค่อนข้างกดแรงนะครับถึงจะลงนะฮะ ค่อนข้างกดแรงเหมือนกันมันถึง จะลงด้านล่างนะครับ ใช้ได้ดีครับสำหรับอุปกรณ์ก็เป็น ไม่กี่บาทไม่ถ้าไม่ได้เสียค่าขวดน้ำนะ ก็ไม่กี่บาทขวดน้ำเราสามารถเอาซื้อมากินที่เป็นพวก3 แพ็ค100ครับ3 แพ็ค100หรือแพ็ค30 บาทเราซื้อมากินอย่างเงี้ยเราก็เก็บขวดไว้ นะครับ นะฮะ เราก็เก็บขวดไว้นะครับ ต้นทุนจริงๆก็เฉพาะค่า กระชังนะครับค่ากระชังอันนี้อันละเท่าไหร่ อันละ400 450นะครับเฉพาะค่ากระชังนะครับส่วนต้นทุน โครงก็ไม้ไผ่นะครับถ้าเรามีไม้ไผ่หรือไม้อะไร ที่มันเรียบง่ายนะครับลองเอามาทำดูนะครับแล้วก็ยิงตอกตะปู หรือจะใช้เกลียวปล่อยเจาะเหมือนผมก็ได้นะครับ ถ้าเรามี ก็น่าจะไม่ถึง100ครับ จริงๆครับเป็นโครงนะครับ โครง น่าจะไม่ถึง100นะฮะลองดู ขวดที่ผมใช้ ไม้สองอันนะครับไม้สองอันก็คือแบบเนี้ยคร่อมขวดไว้เพื่อที่จะไม่ให้ ขวดเขาปิ้นออกมานะครับแต่ถ้าทำอันเดียวอ่ะขวดมันก็จะปิ้นออกมา ขวดมันก็จะปิ้นออกมาอีกด้านหนึ่งนะฮะ ครับ กระชัง โครงไม้ไผ่นะครับใช้ขวดน้ำธรรมดานะครับ อนุบาลปลาได้สบายเลยครับอนุบาลปลาได้สบายปลาไม่มีปลาแรงไม่เยอะอยู่แล้วนะครับเป็นอันถ้าอนุบาลปลานะครับอันนี้ผมจะเอาเก็บไว้ใส่นั่นไอ ปลาเวลาตกปลามาผมก็จะเอามาโยนลงนะครับตกปลาได้ก็จะเอามาโยนลง ครับ ประมาณนี้กระชังนะครับกระชังลอยน้ำ นะครับ โครงกระชังลอยน้ำงบ0 บาทนะครับประมาณนั้นนะครับไม่ต้องไปซื้อถังไม่ต้องอะไร นะครับ โอเค ลองดูนะครับลองดู ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ